จับมาแล้ว ยังไม่อิ่มเนาะเพราะว่าไปขังนู่นตั้งหลายชั่วโมงแล้ว หญ้าน่าจะไม่เยอะพอ เลยยังไม่ยอมเข้าแปลงนะวันนี้เลยเจอเจ้าของคอกควาย นะ เดี๋ยวนี้เหมือนกิจการควายยกให้เขาดูแลซะแล้ว คุณสุภัคพร นี่มากั้นให้ควายเดินเข้าคอก ที่กั้นไว้ไม่ประทับใจเนื่องจากควายต้องเดินผ่านหิน เลยรื้อโต๊ะอะไรนะไม้ไผ่ออกมานะ ให้ควายเดินนอกๆนี่ได้เดินไม่โดนเหยียบหิน เนาะเด็กเลี้ยงควายวัย75 ปีนะครับ ตอนเด็กๆมีวัวชื่อบุญมา ตอนแก่มีควายชื่อน้ำทิพย์ โอ้โห โอ้เหล่าเองเลยนะ ฮะ
เราที่นั่นเนี่ย
อะไรนะ
เอาไม่ลงวัดนี้แข็งนะ
ดินแข็งฝนก็ตกแล้วดินอ่อนแล้ว
อ่อนนะ
เอาทำไม่ตอกให้แน่นแล้วผูกแล้วมันจะอยู่ไงเอ้า
นะ
ต้องตอกก่อน
ตอกกันดิตอกหน่อย
เอาก็เมื่อกี้ตอกไงต้องตอกเนี่ยถ่ายวิดีโอเนี่ย ทำเองได้ก็ทำดิโอ้โหพอเห็นคนอื่นมาจะ
โอ้เหล่าวะ
นั่นน่ะทำอีกเก่งมากเก่งมาก
เนี่ยมันเข้าไปหน่อยเดียวอะ
ทำได้เยอะถ่ายวิดีโอให้ชาวบ้านเขาดูเนี่ย ดูว่าแข็งแรง
แกอายเขาไหมล่ะ
อายทำไมแล้วก็ทำจริงเนี่ย
ไม่เอาเว้ยมาโชว์
ก็ทำได้ทำไปเนี่ยเก่งมากเก่งมาก75แล้ว ปีฉลูไง เนี่ยเก่งนะเนี่ย
ในใบพี่นันบอก77ส่วนเจ้าของมันนั้นไม่วิ่งวะ
77อีกแล้ว
ในใบพี่นันพ่อเขาเอาปีอะไรก็ไม่รู้ไม่เอาปีเดียวไอ้ดง เขายกเมฆ
มันไม่เดี๋ยวก็หย่อนมั่งตึงมั่งยังไงนี่มันเข้าใจ
นั่นที่โน่นนะตรงนั้นเดี๋ยวต้องขยับนะ
โอ้โหค่อยๆเรียนรู้ดิผมดึงปุ๊บดึงปั๊บเห็นไหมหนูไหมผมทำไว้ไหม ดึงปุ๊บดึงปั๊บ
ตอกทีเดียวเลยใช่ไหมตอกก็ดึงทีเดียว
ตอกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยดึง
เนี่ย
เนี่ยไม่มีทักษะไหมล่ะบางเด็กฝึกงานอย่างนี้เนี่ย ถ้าทำนานแล้วผมจะคล่อง ทำไม่เรียนรู้ไม่ได้ทำหรอก
นี่สูงเดี๋ยวมันวายรอด
ต้องหัดทำด้วยมือตัวเองถึงจะเข้าใจเนี่ย
นี่ไม่ออกนี่
หย่อนอย่างนี้แสดงว่าเด็กฝึกงานเนี่ย ตอกให้นิ่งก่อนแล้วค่อยมัดเชือก
แตกแล้ว
ไม้ไผ่มีเป็นกอตัดใหม่ได้
ลืมกออยู่เนี่ยเสือกเดินไปนู่น
กอนี้ตัดยาก โอ้โหเนอะ เนี่ยแสดงว่ามัดไม่มีทักษะใช่ไหม มันต้องตอกให้แข็งก่อนเลยแล้วก็มัดทีเดียว ดูไหมผมมัดไว้ตึงเลยไหมนะตึงเลยไหม
หย่อนเนี่ย ไอ้ตรงนั้นน่ะหย่อน หลักล่วงไง
ตึกนานแล้ว ไปเอาไม้มาทำให้มันหย่อนตรงนั้นนะ
นะ
เห็นแม่เอาไม้ไปขวางกลางทำไมมันไม่มีไม้มันก็ได้
โค่นทีนี้แม่เอาไม้มาพันแม่ง แต่มันหย่อนต่ำอ่ะ
อืม อืม
แม่ก็เห็นนี่นั่นอยู่เปล่าๆก็มาพันแม่เลย
อืมอืมเอา ค่อยๆตอกเนี่ยเก่งกระตายเนี่ย เนี่ยแสดงว่าเป็นผู้สูงอายุที่แข็งแรงเขาชม จะมาบอกใช้คนแก่ไม่ได้มันคนแก่ก็แข็งแรงเอ้า
เดี๋ยวเขาว่าแก
ไม่มีใครก็ว่าหรอกเมื่อวานไปเจอคนแก่อายุ83มันแข็งแรงเลยเป็นกรรมการสหกรณ์นะ83มันแข็งแรงนี่เพิ่ง75 76อ่ะ ตอกให้แน่นก่อนค่อยพัดค่อยพันเนี่ยเนี่ยแสดงว่าไม่มีทักษะนะ
โอ้ยคนไม่ได้เลี้ยงควายมันก็เลี้ยงเว้ย
เอ้า ก็นี่เนี่ยผมต้องสอนไงผมเลี้ยงมาปีแล้วเจ๊เพิ่งจะหัดเลี้ยงไง <laughs> มันต้องทำก็มือมันก็สอนเขาไม่ได้ใช่ไหม
มันเหี้ยวไปเลยว่ะ
เอาตอกยังไงเดี๋ยวค่อยมัดติดต่อก่อนดิ
นู่นเลยตรงนู้นนะต่ำคนนั้นยังไม่หลดหัวนี่ ไปหาหลักมา
มันอยู่ด้วยความเกรงใจมันไม่อะไรควาย เนี่ยมันตอกเข้ามากกว่าเมื่อวานเพราะวันนี้ฝนตก เนี่ย ให้ลูกหลานดูเนี่ยว่าทำได้เก่งมาก
เดี๋ยวเขาหาจะใช้แม่
ไม่ได้ใช้ทำเองเนี่ยผมไม่ได้เคยใช้กันเลยใช้ตอนไหนนะฮะ ผม